สวัสดีครับวันนี้พูดกับผมช่องบ่าวฟรีสไตล์ที่เก่านะครับวันนี้สิพาพี่น้องมา ใส่บ่วง นี่นะครับพี่น้อง บ่วงกระป๋อง ที่ว่าได้เฮ็ดให้เบิ่ง อันรอบที่แล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้มากับตากล้องบักตัวหน่อยห้ำอยู่ซื่อๆเลยดินิ่งๆมื้อนี้ใส่บ่วงกระป๋องเลยพี่น้องทดสอบเบิ่งเดี๋ยว เหยื่อ เหยื่อเขา ข้าวสารเลยพี่น้องผสมกับห้ำนี่ เป็นบ่วงกระป๋อง สิบอันพี่น้องสิบขั้นสิบบ่วงนี่เดี๋ยวสิมาใส่แถวๆหน้านะพี่น้อง เอาละ ว่าหมานบ่หมานจังไหนกะ รอลุ้นน้ำกันได้พี่น้องไป เอาละพี่น้องเดี๋ยวจีใส่ให้เบิ้ง จักขั้นหนึงเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ้งใกล้ๆเลย พี่น้องนี่ ใส่เบิ้งแบบ จักขั้นหนึ่งก่อนนี่เราพี่น้องวิธีใส่ ปึ๊บ เอาตัวนี้เลยพี่น้อง ดึงลงมาเกี่ยวสิเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ นี่พี่น้องเป็นสิปึ๊บเขาก็เอาเสือกนี่ ลงมา นี่เอาเสือกมาอ้อม นี่อ้อมกระป๋องสิพี่น้อง นี่ เขาก็จะเอาเหยื่อ เข่า จักพ่อสำนึกนี่พี่น้องนี่ ใส่ลงไปสิ นี่พี่น้อง นี่ใส่ลงไปสิแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผม จิ๋วใส่มันนั่นได้พี่น้องเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวสิ ให้ให้ถ่ายเบิ้งใกล้ๆพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยกัน มาพี่น้อง มา เดี๋ยวใส่เบิ้งไก่พี่น้องมากับตากล้อง ตัวหน่อยพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ทางเออ ทางหากินมันพี่น้องนี่ เขาก็ใส่จริงๆเลย แล้วก็เอาเหยื่ออ้อยไว้ทางนั้นเนี่ยเห็นได้ขี่มันสองก่อน เอาละพี่น้อง เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่กันนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นกันครับไป สวัสดีสาวๆครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวฟรีสไตล์เก่า มาลุ้นบ่วง ดักหนูพี่น้องบ่วงกระป๋องที่ใส่ทีมไว้เมื่อวานพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มายามเลยพี่น้องมันหนาว ก็เลย มาตอนเช้ามากับบักคำหน่อยให้บักคำหน่อยทายให้ทีมงานบ่าวฟรีสไตล์กันพี่น้อง มื้อนี้ต่อฟรีสไตล์บ่ได้มาแล้วต่อฟรีสไตล์ไปโรงเรียนเดี๋ยว ไปลุ้นไปชมกันเลยครับพี่น้องบ่วงกระป๋องใส่ไว้วันประมาณสิบบ่วงครับไป อ๋อพี่น้องขั้นแรกเดี๋ยว ใส่ทิ้งไว้มันนี้เด้อวันที่ว่าขั้นแรกผมใส่ให้เบิ่งนะพี่น้อง อยู่นี่เดี๋ยวผมสิไป ยามก่อน ฟ้าวครับพี่น้อง ฟ้าวฟ้าว บออยู่ สงสัยบ่มีหนูพี่น้อง เอาละเดี๋ยวไปขั้นต่อไปเลยพี่น้องไป เอาพี่น้องขั้นที่สองเด้อ ทางนี้ โอ้ ขั้นที่สองอะ บอทำงานนะพี่น้องนี่ ฟาวปุ่นเดี๋ยวเหลือ ไปทางพูดดีพี่น้อง ทางโน้นอีกไปเอาพี่น้องมาเบิ้งขั้นที่สามครับมาเบิ้งไกลๆเลย สิมีหนูบ่พี่น้องมือนี้ใส่ไว้สิบหลัง จักมีบ่มีพี่น้องหนูมันหายากเลยแถวๆนี้ มันมีขั้นที่สามใส่ไว้มึงนี่ใส่ไว้แถวๆสระน้ำนี่แหละพี่น้อง ขั้นที่สามก็ บ่มาเลยพี่น้อง เงื่อนยังอยู่เลย ขั้นที่สามเอาพี่น้องไปรุ่น ขั้นที่สี่ห้าหกเจ็ดไปเลยครับทั้งพูนนะพี่น้องไปเอาครับพี่น้องมา ขั้นที่ห้าที่หกเข้าอยู่น้องนี่เด้อพี่น้อง ขั้นที่ห้าที่หกมันว่ามันก็ ไปรอดูกันเด้อพี่น้องก็แค่ มาทดสอบมารีวิวบ่วงกระป๋องให้เบิ่งซื่อพี่น้องแต่บ่รู้มันสิมีหนูบ่แค่นั้นล่ะมา โอ้พี่น้อง ฟ้าวอีกแล้ว หมด มีแต่มดมันมากิน มดมากินเขาเนาะ เดี๋ยวมาทางนี้ต่อเลย โอ้นี่ฟ้าวเลยนะพี่น้องเฮ้ยมา มากินว้าวพี่น้อง นี่ บดติดครับพี่น้องเหลืออีก อีกมันซี่หลังพี่น้อง ซี่หลังอยู่ฝั่งบุญ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเลยครับพี่น้องบวงพระท่านเบิด ไปเอาพี่น้องนี่อยู่ในป่าหญ้าเลยพี่น้องนี่ ป่าหญ้ามันหกเดี๋ยวให้ มือกล่องบอกหน่อยๆนี่รออยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวผมสิพยายามเบิ่ง เดี๋ยวรอรุ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องมันกัดเสือกขาดเลยพี่น้องนี่ มันกัดโตใส่สลักตัวนี้ แล้วมันกินเหยื่อไปพี่น้อง อู้สลัดแต่ว่าหนูตัวนี้นี่ขาดเลย นี่มองสลักมันนี่พี่น้อง เอาละพี่น้องเหลืออีก เหลืออีกสามหลังพี่น้อง ไปมานบ่มานกับไปพี่น้องเดี๋ยวขั้นที่เจ็ดเด้อใส่ไว้ข้างน้องน้ำนี่เดี๋ยว จะให้มือกล่องหน่อยๆถ่ายนี่พี่น้องมันหกเดี๋ยวผมจะเอาหนูไปเบิ่งหรอกท้าได้พี่น้องคือบ่คือบ่รู้ได้พี่น้อง อาหามยางไม่ได้มั้ย ตัวนี้มีรันอยู่มีรันอยู่ มีรันอยู่พี่น้อง นี่ นี่ หนูต้องขาวพี่น้อง นี่ อู้ ได้ผลอยู่พี่น้องได้หนึ่งแต้มแล้วขั้นที่เจ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งมาทางนี้พี่น้องมา มาทางนี้ครับลงมานี่ โอ้ยขั้นนี้ฟ้าววะพี่น้อง ฟ้าวอีกแล้วขั้นนี้บ่อยู่ เอาพี่น้องเดี๋ยวฟ้านั่นอีกขั้นหนึ่งขั้นสุดท้าย เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ้งนะพี่น้อง เอาพี่น้องอยู่ทางนี้กันนึงเด้อเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวเสียมาให้เบิ้งดอก ดีด้วย แต่บ่ติด ดีดูแต่บ่ติด มันดีดูพี่น้อง นี่ ดีดอยู่ แต่บ่ติดพี่น้อง เอาละเดี๋ยวสิไปสรุปผลนะบุญครับ ไปเอาละพี่น้อง ได้ตัวเดียวพี่น้องสรุปแล้ว ได้ตัวเดียวนี่ หนูทองขาว กลับมาใส่เบิ้งเลยพี่น้องบ่วงกระป๋อง สิบบ่วง ก็ได้ตัวหนึงไปยังพี่น้องเอาไปตื้มกัน แต่ละมือมันก็ได้มือละตัวมือตัว ได้หลายตัวอยู่พี่น้องนี่ละ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีหนูพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งนี่พี่น้อง เอาละ เจ็บแขนว่ะ เอาละพี่น้องก่อนสิ จากคลิปผมไปก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจทีมงานบ่าวฟรีสไตล์ด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณครับ ไป